ทั้งสองท่านแฟนคลับน้องๆ แล้วก็พี่ๆที่อยู่ที่นี่นะครับ มีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกอย่างนะครับ ในนามของสำนักข่าวนิวพลัสก็ยินดีนะครับในกิจกรรมครั้งนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ก็มาถึงพระเอกของงานนะคะ น้องทีกับน้องออฟนะคะ อยากให้มาพูดถึงกิจกรรมในวันนี้ว่ารู้สึกยังไงบ้างนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆด้วยครับ
พี่สองคนก็เป็น พี่
ไม่รู้จักนะครับ
จะบอกก่อนว่าที่พี่มาในวันนี้เนี่ยเพราะว่า มีจุดประสงค์ที่จะ มอบความสุขให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็มีทั้งอุปกรณ์กีฬา มีทั้งอาหารมีทั้งขนม
มาแจกเนาะ
ชอบไหมคะ
ชอบไหม
ชอบขนมไหมคะไม่ชอบเดี๋ยวยึดกลับนะ
ก็วันนี้นะครับนอกจากของที่พี่ๆจะนำมาให้กับน้องๆแล้วนะครับพี่ๆยังเตรียมกิจกรรมสนุกๆมาทำด้วย นะฮะเดี๋ยวต้องรอลุ้นดูว่าจะเป็นอะไรนะครับ อย่าทำหน้าเบื่อนะฮะเดี๋ยวต้องสนุกสนานแน่นอน
น้องยังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นได้เหรอ
ตื่นยังตื่นยัง
ตื่นยัง
เที่ยงแล้วนะ
ใช่ เราจะหลับหรือว่าหิวข้าวแล้วครับ
ความหล่อว่ะ ตะลึงในความหล่อ ค่ะโดยในวันนี้นะคะพี่ๆกับพี่ออฟของเราเนี่ยก็มีเพลงเพราะๆมาเล่นให้เราฟังนะคะ เป็นของขวัญวันพ่อแล้วก็ของขวัญปีใหม่ด้วยครับเชิญฟังได้เลย
เซ็ตอุปกรณ์นิดนึงเดี๋ยวขอแนะนำตัวก่อนนะครับอันนี้พี่ทีนะครับนี่พี่ออฟนะครับผม
หล่อไหม ทำไมน้องๆดูงงๆ
น้องอะไรตะลึงครับ นี่
ทำไมน้องๆดูงงๆโตขึ้นมาพี่เลยหล่อเลย
เมื่อก่อนเด็กๆนะพี่ก็หน้าตาแบบนี้แหละ
เซ็ตก่อนเซ็ตก่อน
ยังครับ
น้องๆมีใครเล่นกีตาร์เป็นบ้างไหมครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยใช่เปล่า
เล่นแต่บอลเป็น
เตะแต่บอลนะ ไปก่อน
เคยฟังเพลงนี้ไหม อยู่บำรุง
เป็นไหมครับ
เดี๋ยวพี่ทีร้องให้ฟังแล้วกัน
อ่ะเล่นได้เลย เดี๋ยวเล่นไปน้องเขาอาจจะออกก็ได้
ใครร้องได้ช่วยพี่เขาร้องนะครับ ตบมือคอตามเลย
ช้าๆหน่อยนะตกเลขตกเลข น้องๆข้างหลังได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ อันสุดท้ายแล้ว ฉันอยากให้รักสักหน่อยได้ไหม ให้เธอ ไม่ว่าฉัน ต้องมา ไหม ฉันไม่ เลือกไป ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ที่เหนื่อยคงหายดี ที่เหนื่อยคงหายดี จากฝันดี